หมู่บ้านปีล็อกคีค่ะตรงนี้มาแม่น้ำมาน้ำตกน้องพามาเล่นน้ำตกนีควายโอ้ยน้องกระโดดน้ำให้ดูค่ะป้าจะกระโดดได้ไหมเนี่ยมันบอกให้ป้าได้เร็วๆน้องพามาอาบน้ำในลำธารค่ะหมู่บ้านปีล็อกคี่เป็นเด็กกะเรียงหมดเลยค่ะเด็กพวกนี้ไม่ได้เรียนหนังสือ มีเรียนนะคะแต่เด็กแบบไม่เรียนไม่ชอบไปเรียนเพราะเรียนแล้วก็ไม่รู้จะมาทําอะไรแล้วเราจะลงไปยังไงเราต้องลงตรงนู้นพี่จะไปลงทางนู้นก็ไหนก็โดดไหนก็โดดพี่ต้องลงตรงนู้นแล้วเดินมานี่นับอ๋อแล้วเธอเล่นกันหมดแล้วป้าจะเล่นยังไงเนี่ยให้ป้าโดดลงเลยน้องเขาบอกมาโดดให้ป้าดูใหม่ดีึ้อมาไม่ทันไม่เห็นเลยเมื่อกี้ นั่นเห็นดินอยู่นะเห็นไหมเออไม่ดูเท่าไหร่นะแต่ฉันไม่โดดฉันไม่โดดเว้ยไม่โดดขาฉันหักพี่โจ้ค่ะพี่โจ้าพี่เจ้าจะโดดน้ะไม่โดดพี่น้ำตาลพี่น้ำตาลโดดน้ำไหมคะไม่โดดค่ะไม่โดดนะคะอันนี้ชื่ออะไรรบรบรบน้องจะโดดชื่ออะไรนะนาวาพนนาวพลจะโดดนาวาพนเอ้า พร้อมสุดที่พร้อมลุกตัวเล็กโดดไม่ได้อยากโดดตัวเล็กชื่ออะไรชื่ออะไรไม่ต้องโดดค่ะไปดูใกล้ๆแล้วลงได้ๆน้องว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ยน้องว่ายน้ำเป็นเปล่าลูกเนี่ยเนี่ยเป็นจริงเหรอถ้าพี่เป็นไม่ต้องลงน้ำพวกพี่ว่ายไม่เป็นพี่ว่านช่วยไม่ได้นะพี่ตาลว่ายน้ำว่ายไงคะสวัสดีค่ะพี่ตาลว่ายน้ำแบบนั้นเลยพี่ซซ่ลงแล้วเหรอลงนู่น อ๋อปาป่ะพี่รับลงทางนี้ดีกว่าไม่เอาไม่เอาเราโดดเลยเดี๋ยวพี่โดดปาดโดดเอ้ากินใจย้อยกิจจ์จอนเดี๋ยวพี่ไปลงเดี๋ยวป้าไปลงเสื้อไปให้ด้วยครับเอาเสื้อไปให้ด้วยใช่ไหมได้จ้องโดดเหรอจงโดดเหรอต้องส่งตัวแทนมาคนเดียวโอ้ตัวแทนระวังส้อยระวังส้อยไหนโดดไหนวะโดดเลยและขาพี่จะถึงพื้นไหมเนี่ยโดดหนึ่งน้องเท้าน้องเท้าบอกว่าให้ส่งตัวแทนมาคนค่ะพี่โจ้สัดไปพี่โจสั่งหนึ การถ้าโดนตาโดนไงได้ดูโอเคเอาไปไปถือตัวยาถือตัวยาตัวยาแล้วป่เอาไปก็เอา น้ำไม่เลือกใช่ไหมสรุปใหนาดกคับไปขนาดผมยังถึงเลยค่ะเออขนาดผมยังถึงเลยอีกรอบจ้าน้องไม่ลงน้องไม่ลงกับป้าลูกไม่ง่ายไอ้มันต้องเอาสะพานไปด้วยไม่เอาไอ้นี้แหละเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาตรงนี้เหมือนเดิมมันบอกให้ถือไปให้มันตรงนู้นอ่ะไปไปเอไปเออ ไปลงกับป้าไปลูกไปเพราะว่าไปลงกับป้า,าไปเออเดี๋ยวป้าก็ทําลูกไม่ได้เออป้าก็ทําคืนแม่หนูไม่ได้ลูกไม่ถอดหนังเกงอ่ะครับโอู้อหยมันวิ่งมันง่ายมากกว่าอะกองไเลยนะคะนั่งแน่ะควายค่ะควายขึ้นจากน้ำอันนี้ก็ควายควายเล่นน้ำเสร็จถึงคิวของคนค่ะ คนจะไปอาบน้ำแทนที่ควายค่ะโอ้หทางลงก็ลำบากค่ะหมู่บ้านกะเหลี่ยงค่ะอาบน้ำในลำธาร ไงเหรอเสียงควายร้องเหรอนี่ฉันลงผิดทางใช่ไหมเ<ค><ด>น,นี่ยโอ้โห

เดี๋ยวใครเฝ้าเรือให้เชือพี่ตานไว้น้ำหน่อยพี่ตานพี่านไว้น้ำค่ะกาแ่ค่ะี่ไ้เลยนี่ก็าังไว้น้ำแข่งกันแล้วไปลค่ะจไว้น้